จะได้ปูไหมเนาะวันนี้ มีลูกค้าสั่งปู จะได้ปูไหมเนาะ <laughs> มาลุ้นไปพร้อมๆกันจ้า แล้วแน่ หนึ่งตัว ดิ้งดิ้ง
Don't think we get thirty-five crab today.
<laughs> พี่นานา วันนี้คงไม่ได้ปูเด้อ We have so many
Huh?
food. Oh no no กระชังที่สามแล้วปูไม่ถึงสิบตัวเลยจ้า ไม่หมานเลย ไม่ได้ค่าขนมเลยเรา กระชังที่สามจะได้ไหมเนาะ บรรยากาศวันนี้เป็นครึ้มๆค่ะ ไม่มีแดดเลย ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานแดดดีมากเลยค่ะ โอ้นั่น ดูดูมีไหม มีไหม มีไหมเน่าเน่าได้สามตัว ทำไมไม่มีปู
It's so small.
เดี๋ยวตัวเล็ก อืม ได้สามตัวเอง ดู <laughs> สามกระชังแล้วได้แค่นี้เองค่ะ ได้เจ็ดตัว เจ็ดตัวมีตัวเล็กๆ อืม แต่ว่าน่าจะมีไข่นะตัวเล็ก ใส่เหยื่อล่อใหม่ ใส่ไว้เหมือนเดิมค่ะ ไปสองสามวันค่อยมายกอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้คนดักปูเยอะด้วย อืม ป่า เปลี่ยนที่ใส่ใหม่ค่ะ ใส่ตรงนี้ไม่หมานเลย ไม่ได้ปูเลยจ้า ไม่ได้ปูหรือว่ามีคนขโมยหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเนาะ ครั้งที่แล้วขโมยเกือบหมดกระชัง โดยบรรยากาศ ภูเขาสูง กระชังที่สี่ อืมบรรยากาศแคมปิ้ง บ้านแคมปิ้งแคมปิ้ง นิ่งหิตะ บรรยากาศโดยรอบค่ะวันนี้ ไม่มีแสงแดด แต่ว่าน้ำทะเลก็นิ่งดีนะวันนี้ ลมไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ มาลุ้นกระชังที่สี่จะได้ไหมนอ ทูฮะรอ <laughs> หาอยู่หากิน ดูดู โอ้ กระชังที่สี่ได้เยอะอยู่ค่ะ ได้มานอยู่ โอ้โดกินปลาไม่หมด โอ้โห กระชังที่สี่ได้เยอะอยู่แต่ว่าไม่ครบออเดอร์ <laughs> ไม่ครบสี่สิบตัวนะ
We still not have enough.
อย่า อู้ตัวใหญ่ด้วยค่ะ รอบกระกระชังที่สี่นี่ใช้ได้อยู่ ถ้าได้แบบนี้ทุกกระชัง สุดยอดเลยค่ะ ใส่เหยื่อล่อเข้าไป อืม ภาษาเขมรก็ดะตรู ดะตรูกระดาม <laughs> เอ้ยโมเว้ย ป่านแตกแรงไงเนี่ย อืมอืม ได้แค่นี้แหละค่ะทุกคน ไม่ถึงตามออเดอร์เลยเนาะ เปลี่ยนที่ใส่ใหม่ค่ะ
It's half the order. The rest tomorrow.
เออเออเออ เออ โย โยโย เปลี่ยนที่ใส่ใหม่ Where we go? That way? น่าจะไปใส่ฝั่งนู้น หาอยู่หากิน ขายพอได้ค่าขนม มีอะไรขายได้เราก็ขายจ้า ปูนอร์เวย์ปูที่นี่ก็เยอะเกิน ช่วงนี้ปูกำลังไข่ค่ะ ราคาที่ร้านที่ช็อปก็น่าจะราคาน่าจะขึ้นแล้วค่ะ เออเจอกันครั้งหน้าค่ะทุกคน วันนี้ขออนุญาต ขออนุญาตไป ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs>